พัดลมหนึ่งตัว ค้อนหนึ่งอัน คีมหนึ่งอัน แล้วก็ตอกโป๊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 ก จะก่อสร้างอีหยังอีก จะโง่อยู่ติ บ่โง่ดอก ถ้าตอกดีๆไม่โดนมือตัวเอง นั่น นั่น <laughs> โง่อีก ฟ้าลงครึมๆ เดี๋ยวจะพาไปดูว่า ข้างหน้าบ้านแดดอย่างนี้นะ ดูหลังบ้านเป็นไงเด้อ นี่ ฝนมาข้างหลังบ้าน พี่ๆทุกคน หน้าบ้านแดดเปรี้ยง โอ้ย เดี๋ยวค่อยสิพาไปดูด้วย เป็นไงล่ะ หลังบ้านฝนมามืดเลย น่าจะตกอีกแล้ว เป็ดค่อยก็ร้อนหลบแทบไม่ทัน เอ้ย เมื่อวานก็เผาต้นกล้วยเหรอ ต้นกล้วยมีนี่ โอ้ย เมื่อคืนนี้ ค่อยก็ลืมไปเนาะ FC เนาะ เมื่อเช้าว่า ดูกล้วยร้อยหวีค่อยที่จะเป็นยังไงน่ะนะ เอ้ย ลมมันพัดหักเลยมั้งน่ะ เออ ไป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  อ่ะ วันนี้ก็อยู่กับบ้านกันทั้งวันเด้อพี่เด้อนะคะ ดูไทยอุดรทำงานนะคะ ทำนู่นทำนี่กัน โอ้ย ใบกล้วยค่อย กล้วยค่อยจะรอดไหมเนี่ย FC ลมเมื่อคืนแรงแล้วมาอีกแล้วฝนนะ เออ ตกไปเถอะ อย่าลมเหมือนเมื่อคืนนี้ละกัน โอเคนะ โอเค นางปลอดภัย FC ไทยอุดรค้ำยันเอาไว้ นางปลอดภัย แต่ก็เอนลงนิดหน่อยแล้วนะ เออ เอนลงนิดหน่อยแล้ว โอ้โห ลมมันแรงมากเมื่อคืนนี้ โอเค อยู่ให้หนูถึงกิน เล่นได้กินก่อนเด้อ อย่าเพิ่งเป็นอย่างเด้อ เป็ดกาบกาบ นู่น เป็ดกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลอง โอเค เดี๋ยวเอาน้ำให้เป็ดกินก่อนเด้อ มาเร็ว มาเร็ว มากินข้าวเร็ว เอาข้าวมาให้แล้วเร็ว นี่ หาหนูก็ตัวโตขึ้นเยอะเลยเด้อพี่ๆ ฝนก็กำลังจะมา ลมก็กำลังจะมา เหมือนเมื่อคืนนี้เลยนะ เออ ตกไปเถอะนะ ต้นไม้ได้สดชื่น เดี๋ยวจะไปเก็บ เข้าไปเก็บพริกอยู่ เห็นไหม เป็ดไม่กินพริกกับกะเพรา เพราะว่ากลัวเป็นต้มยำ มาเร็วๆ กิ้ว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  มา มาเร็วๆ แอบ นางแอบกันอยู่ มาเร็วๆ กิ้ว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  มากินข้าวเร็ว มา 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 นี่ กิ้ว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  แอบ แอบ แอบอยู่ต้นตะไคร้ เอ้ย ไม่รู้จะไปไหนเด้อ เอฟซีเด้อนะ ใครอยากสั่งน้ำพริกกากหมูกับพี่นัทก็สั่งเด้อ พี่นัทไม่ได้ขึ้นไลฟ์หรอกตอนกลางวัน จะขึ้นไลฟ์ตอนกลางวันเฉพาะเสาร์อาทิตย์เด้อ มาแล้ว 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 ออกมาแล้วหนึ่งตัว นางจะอยู่ในถ้ำนาง มากินข้าวมา แม่ใส่ให้แล้ว มานี่เร็ว เร็ว มาเร็ว กิ้ว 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 นางก็หานกหาหนอนนางกิน ตาม แอบ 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 นางแอบ เราจะนั่งเงียบๆ นะ ดูนางมากินข้าว มากินข้าวซะ แม่ไปแล้วเด้อ โอเค มากินข้าวซะ โอเค หน้าที่พี่นัทเลี้ยงเป็ดเลี้ยงนก <laughs> พูดเสียงดังเดี๋ยวเป็ดจะตกใจ ก็เลยยืนเงียบๆ ขอบคุณพี่ๆ ทุกคนนะคะ ที่ชมคลิปให้พี่นัทเด้อ นะ ชีวิตบ้านๆ นะคะ พี่ๆ เนาะ ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวเย็นนี้ก็จะเก็บถั่วพูนะ เก็บของในสระเราเนี่ยแหละ ไปละ ฝนจะตกแล้วจ้ะ สวัสดีจ้ะ